สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มากินข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ วันนี้มีเมนูเสนอเมนูผัดกบนะคะ ผัดกบใส่หน่อไม้เปรี้ยวค่ะ แล้วก็มีห่อหมกปลาอินทรีนะคะ อร่อย อร่อยมากนะคะ มากินด้วยกันค่ะ กับข้าวมื้อกลางวันนะคะ ห่อหมกปลาอินทรี ห่อหมกปลาอินทรีนะ มีใบโหระพา แล้วก็ใบยอ แล้วก็มีผักลวกค่ะเพื่อนๆ ผักลวกมากินด้วยกันค่ะ อันนี้ปลาร้าผัดค่ะ ปลาร้าปลาร้าปลากระดีผัดนะคะ ขอบอกนะว่าอร่อย ก่อนอื่นชิมผัดกบก่อนเด้อ รสชาติจะเป็นจังได มากินด้วยกันนะคะ ผัดกะเพรากบค่ะ ผัดกะเพรากบ ผัดพริกแกง เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะ ผัดพริกแกง ใส่หน่อไม้เปรี้ยวใส่กระชายเนาะ ซื้อมาจากร้านอาหารป่าค่ะ จานละหนึ่งร้อยบาท อืม อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะ วันนี้ยายไก่ก็อยากกินผักลวกด้วยนะ อันนี้ปลาร้าผัดนะ ปลาร้าปลากระดีผัดนะคะ จิ้มผัก จะมีมะเขือ มีแตง มีผักบุ้ง มากินด้วยกันค่ะ อืม อร่อย ห่อหมกยังไม่ได้แกะเลยนะ แกะห่อหมกก่อนนะ อันนี้ใบยอนะ ห่อหมกใบยอ ห่อหมกปลาอินทรี ห่อหมกปลาอินทรีนะคะ ห่อใส่กะทิ เดี๋ยวให้ให้ดูนะคะ ให้ดู ห่อหมก น่ากินไหมคะ ห่อหมก ห่อหมกปลาอินทรีค่ะ ซื้อมาสองห่อ มีใบโหระพากับใบยอนะคะ มากินด้วยกันนะคะ อร่อย ห่อหมกปลาอินทรี มากินข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเที่ยง แซ่บแซ่บ มากินด้วยกันนะคะ วันนี้อยากกินผักนะ กินผักเยอะๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ข้าวอร่อยอร่อย อร่อยมากเลยผัดกบ ผัดกบใส่หน่อไม้เปรี้ยว กินผักเยอะๆ อันนี้ก็อร่อย ห่อหมกก็อร่อยนะคะห่อหมก ยังไม่ได้กินห่อหมกเลย อร่อย ระวังกระดูกนะ กบมันมีกูกระดูก มากินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อย อืม อร่อยมากๆเลย อืมผักนี่อร่อย อร่อยทุกอย่าง มากินด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย